วันนี้นะคะมาอัปเดตความแซ่บค่ะว่าเป็นคุณแม่ก็ยังสามารถแซ่บได้นะคะ นี่คือเป็นคุณแม่ใกล้คลอดค่ะ อีกไม่กี่วีก็จะคลอดแล้ว แล้วนี่เจ้าของแบรนด์แม่ลูกสองก็ยังสามารถแซ่บได้นะคะ
ค่ะ
นี่เลยโดย Eve Oil ค่ะ คือคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยอย่ากลัวไปนะคะว่าเวลาฉันเป็นคุณแม่แล้วเนี่ยความแซ่บของฉันจะต้องหายไปเพราะฉันไม่สามารถที่จะโชว์ผิวอะไรได้ เพราะว่าหน้าท้องฉันจะต้องแตกลาย
อ่า
ไม่จริงค่ะนี่เลยไอใช้ Eve Oil มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ นี่ตอนนี้จนถึง 9 เดือนค่ะ คือใกล้คลอดแล้วค่ะ ก็ยังท้องไม่แตกลายนะคะ ยังสามารถโชว์ความแซ่บแบบนี้ได้ แล้วก็มั่นใจมากเลยว่าหลังคลอดน้องแล้วเนี่ย ก็ยังโชว์ความแซ่บได้อยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะและจ๋าเนี่ยคือเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะคลอดแล้วท้องก็ไม่มีแตกลายเลยนะคะ และนี่พี่ไอซ์
ค่ะ
ก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะว่าท้องใกล้คลอดแล้วท้องก็ไม่มีแตกลายเลย เพราะฉะนั้นค่ะคุณแม่ขาคนไหนที่แบบกำลังท้องอยู่นะคะอีฟออยตัวนี้เนี่ยมันมีความชุ่มชื้นสูงมาก ที่จะช่วยป้องกันผิวแตกลายได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็คุณแม่